นุมมัยสัพพปฏิธานคาทาโยปนามเสโอญาสิธานิกาตาสะญาณัญญาณิกาตานิเมเตสัญจภากิโนหุนตุสัตตานตาปมมานกาสัตทั้งหลายไม่มีที่สุด ไม่มีประมาณจงมีส่วนแห่งบุญที่ข้าพระเจ้าได้ทำในบัดนี้และแห่งบุญอื่นที่ได้ทำไว้ก่อนแล้วเยปิยาคุณวันตาจาไม่ห้างมาตาปิตาทายโย ทิธาเมจาปยาทิทาวาอันเยมาชาตามเมริโนคือจะเป็นสัตว์เหล่าใดซึ่งเป็นที่รักใคร่และมีบุญคุณเช่นมารดาบิดาของข้าพระเจ้าเป็นต้นก็ดีที่ข้าพระเจ้าเห็นแล้วหรือไม่ได้เห็น ก็ดีสัตว์เหล่าอื่นที่เป็นกลางกลางหรือเป็นคู่เวนกันก็ดีสาต,ตาติทันติโลกสมิงเตภุมมาจตุโยนิกาปัญเจกาจตุโวการา สังสารตาภาวะภเวสัตว์ทั้งหลายตั้งอยู่ในโลกอยู่ในภูมิทั้งสามอยู่ในกรรมเนิรดทั้งสี่มีขันห้าขันมีขันขันเดียวมีขันสี่ขันกำลังท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยภพใหญ่ก็อี ยาตังเยปฏิธานัมเมอนุโมทันตุเตสยามเยเจมังนะปะชานนัติเทวาเตสังนิเวทยุงสัตว์เหล่าใดรู้ส่วนบุญที่ข้าพระเจ้าแผ่ให้แล้วสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาเองเถิด ส่วนสัตว์เหล่าใดยังไม่รู้ส่วนบุญนี้ขอเทวดาทั้งหลายจงบอกสัตว์เหล่านั้นให้รู้มา,มายาทิน,น,นญญานุปญญางอนุโมทนาเหตุนะสาสัเพสัตาสัทาโอนตุอาเวราสุขชีวิตโนเขมาปททานจปะปปนตุ เตสาสาะสิชตางสุภาร้อเหตุที่ได้อนุโมทนาส่วนบุญที่ข้าพระเจ้าแผ่ให้แล้วสาทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้ไม่มีเวรอยู่เป็นสุขทุกเมื่อจงถึงบทอันเกษมกล่าวคือพระนิพพาน ความปรารถนาที่ดีงามของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด